สวัสดีครับผม Joey Lobusta นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกนะครับ วันนี้ผมอยู่ใต้เขื่อนนะบอกเลยว่าสวยมากครับดู นี่ฮะ จุดชมวิวของจังหวัดนครนายกนะครับตอนนี้เราได้มาเช็คอินของตรงนี้นะฮะ ซึ่งสถานการณ์โควิดตอนนี้นะฮะเราไม่ต้องสนใจเพราะว่าเราป้องกันเรามีหน้ากากนะฮะแต่ว่าผมยังไม่ได้สวมนะครับตอนนี้ เราสวมตรงที่มีคนเยอะๆนะฮะ บรรยากาศสวยงามมากนะครับ
มีคำบางคำที่เก็บเงียบงัน คอยเฝ้ารอวันที่ควรบอกคำนั้น ให้เธอได้รับฟัง